เมื่อเอาแล้วทำไมมึงไม่ตีป้อมกูวะมึงก็มีปุ่มตีป้อมไม่ใช่เหรอ ปุ่มแม่งก็เหมือนกันกับพี่ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมแพ้พี่วะก็มึงคอกไง <laughs> ที่มึงแพ้อะมึงคอกไง จะมาคิดมากทำไมอ่ะ เออ ก็มึงก็ถ้ามึงแพ้กูก็คือมึงคอกไงก็มันจะไปคิดเยอะทำไมอ่ะ ก็มึงไม่จองไม่ได้เล่นไงก็แซะไปดิ ก็แซะไปดิ <laughs> ก็แซะไปสิ อะไรอะไรอะไรไอ้แค่คนติดตาม180คนอะไร อะไร อะไรมึงแหละ ไอ้แพทกวินถือลูกกระเป๋งแมวน่ะ อะไรมึงแซะอะไรมาแซะอะไรน้องว่างเหรอ จะว่างก็จองห้องมาเล่นกับพี่ได้นะครับ พูดตรงไปมันก็รับไม่ได้อีกไอ้พวกเนี้ย ไม่ถ้าพูดตรงไปมันก็รับไม่ได้ไอ้พวกเนี้ยรับพูดอะไรตรงๆไม่ได้ต้องพูดให้มันแบบสวยหรูพูดให้แบบ ให้เข้าหูโอ้นะครับอย่างนี้นะครับอย่างงู้นนะครับถึงจะชอบใช่ป่ะ ไอ้พวกนี้มันชอบอะไรที่มันปรุงแต่งไง อะไรที่มันแบบบ้านๆตรงๆธรรมชาติไม่ชอบชอบแบบปรุงแต่ง ชอบแบบปรุงแต่งมึงชอบแบบปรุงแต่งมึงก็ไม่ไปดูช่องที่มันปรุงแต่งวะ กูถามจริงดิที่มึงชอบอ่ะมันไม่ stream เหรอ ชอบมันปรุงแต่งอ่ะ ปรุงแต่งอ่ะ ทำสวยหรูเฮ้ยน้องๆต้องเล่นอย่างนี้นะครับน้องๆต้องทำอย่างนั้นนะครับนี่น้องๆต้องออกของชิ้นนี้นะครับต้องเดินอย่างนั้นนะครับโอ้ยพี่พลาดอ่ะโทษทีจริงๆพี่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
พี่ต้องทำอย่างนี้เงินนึกคิด มึงก็ไปดูดิไอ้แบบนั้นอ่ะกูไม่ใช่แบบนั้น <laughs> มึงก็ไปดูสิ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
พี่เป็นสไตล์แบบหล่อเอาการอ่ะ ก็พี่เป็นสไตล์หล่ออ่ะทำไมอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็พี่เป็นสไตล์หล่อเร้าใจ เองก็ขัดใจเองธรรมดาหรอกเพราะเองไม่หล่อเร้าใจแบบพี่อ่ะ เองดูพี่แล้วมันขัดใจใช่ปะล่ะ แต่มันเล่นมันก็ชอบตีป้อมคนอื่นเขาวะ แม่งชนะแต่ตีป้อมคนอื่นเขาไอ้นี่อ่ะ พอแพ้แล้วมันชอบร้องชอบอ้าง ใช่ไหมมันชอบพิมพ์กันอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยกระสุนสังหรณ์เฮ้ยแม่งแพ้มันเนี่ยไอ้นี่เม็ดส้มนี่หว่าเฮ้ยเม็ดส้มนี่หว่า เม็ดส้มเหรอ เอ้ยกูเจอเม็ดส้ม เอ้ยเม็ดส้มเหรอ กูเจอเม็ดส้มแหละสูสีนะเว้ย ไอ้เหี้ยเจอเม็ดส้มอ่ะ เฮ้ยเจอเม็ดส้มเฉยเลยอ่ะไอ้เหี้ยเล่นสไตล์เม็ดส้มอ่ะ เนี่ยมันเล่นสไตล์เม็ดส้ม ไม่เท้าเหรอนึกว่าเม็ดส้ม จำอีกตัวโอเค โอ้โห กูว่าแล้วฝีมือเม็ดส้มกูรู้เลยเนี่ยฝีมือเม็ดส้มกูรู้เลย โอ้ยระดับสูงมันรู้กูรู้ว่าใครเม็ดส้มไม่เม็ดส้มมาดูดิมันเดินตามมา โอ้ดีแล้วเว้ยกูไม่คัดสูงคัดสูงเจอคัดสูงว่ะกูชอบว่ะ ไม่ฝีมือเม็ดส้มพี่รู้เลยเว้ยพี่เล่นปุ๊บพี่รู้เลยฝีมือมันเท่าเทียบเท่ากันอ่ะ มันจะรู้กันเว้ย pro player จะรู้ pro player เว้ยอันนี้กูไม่ได้โม้นะกูพูดตรงนะกูไม่ได้โม้นะฝีมือเม็ดส้มกับเม็ดส้มมันจะรู้กันนะ แต่เองเม็ดส้มก็ยังคอกอยู่วะ เจอพี่ก็ยังคอกอยู่วะ ไม่ถ้าฝีมือเท่ากันเขาจะรู้กันเว้ยจริง กูไม่ได้มโนขึ้นมาหรอก กูมโนขึ้นมาขอให้กูรอเลยอะ ขอให้กูไอ้นั่นมะเขือดำเอ้ยมะเขือใหญ่เลยอะ เอาจริงๆฝีมือเท่ากันเขาจะรู้กัน ใช่ไหม เออ ส้ม ส้มใช่ไหม ส้มใช่ไหมมันต้องมีเม็ดส้มบ้างแหละฝีมืออย่างเงี้ยพี่รู้ เพราะฝีมือมันเทียบเท่ากัน เพราะพี่จะรู้ แต่ว่าฝีมือเทียบเท่ากันบางทีมันก็ไม่เท่ากันเสมอไปนะเว้ยถ้าพี่เปิดหมวดก็เรียกว่าหมวดนักเก็บคอกอ่ะ มันจะมีหมวดนักเก็บคอกด้วย มึงตามมามึงซวยนะ มึงตามมามึงซวยนะ กูบอกแล้วมึงตามมามึงซวยส้มก็ยังถือฝีมือว่ายังฝีมือยังไม่เท่าไหร่นะ ฝีมือยังคอกกันอยู่นะ ถ้าวัดเลเวลเลยที่พี่เจอมาก็อยู่อันดับเขาเรียกว่าอันดับอะไรอ่ะ อันดับล่างสุดอ่ะเขาเรียกว่าอันดับต่ำสุดอ่ะที่เจอมาถือว่าอันดับสุดและต่ำสุดติดลบ3 ล้านล้านล้าน3 ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ ก็ถือว่ายังไม่เก่งนะครับถ้าเจอพี่อ่ะ แล้วพี่จะเจอพี่มันต้องเก่งกว่านี้ อันนี้ไม่ส้มแบบไม่ส้มระดับล่างนะ ถือว่ายังไม่เก่งมาก ไม่เอ้ยแล้วกูเปิดบลูทูธทำไมวะ เห็นป่ะไม่ส้มมาเล่น บอกแล้วมันต้องไม่ส้มเห็นป่ะไม่ส้มมาเล่นชนะเห็นป่ะ เห็นป่ะไม่เห็นจะเก่งเลย ไม่ส้มมาเล่นอ่ะเนี่ยเก็บอีกแล้วเก็บอีกหนึ่งไม่ส้มมาเล่น ไม่เห็นจะเก่งเลยเนี่ยไม่ส้มจริงด้วยกูบอกแล้วยังไงก็เจอไม่ส้ม พี่ดูฝีมือมันรู้กัน เห็นป่ะ ไม่ส้มคือคอก ชนะง่ายๆน้องเห็นป่ะ ฝีมือมันเท่ากันมันจะรู้ว่าเป็นไม่ส้มกูไม่ได้